ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะยูกินะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ELYON นะครับนะ วันนี้ผมจะมาสอนการลงดัน Dark นะครับ หรือ dungeon ของ Warlord นั่นเองนะครับ สามสิบหก stage สองเนาะอ่าวันนี้เป็น บอสนะครับ สอนบอสนะคลิปก่อนหน้านี้เป็นสอนอะไรหาของใช่ไหมใครยังไม่ดูก็ลองกลับไปดูนะครับผม <coughs> โอเคบอส Dark เนี่ยเป็นบอสที่พิเศษนิดนึงนะครับที่ต้อง มีหน่วย support แล้วก็คือแบบ ต้องมี อย่าง Warlord หรือไม่ก็ heal นะครับ ในตี้นะค่อนข้างที่จะ เก่งๆ ไม่ก็แบบ รู้งานนิดนึงนะ เพราะว่า Warlord มันจะมี skill ที่ ที่แรงนะฮะ <laughs> มันแรงนั่นแหละ ก็รู้อยู่นะครับ default ของ Warlord นะ Warlord ก็คือ Warlord มันไม่ใช่ Warlord ขอโทษ Slayer นะครับผม Slayer บอสมันคือ Slayer นะครับ อ่า เหมาะกับ สายอ่าพวกฮิวพระอย่างเงี้ย หรือก็ Warlord อย่างเงี้ย เออ ลงดันเนี้ยโอเคนะครับผม เพราะว่ามันแรงนะครับ แต่ Assassin เนี่ยจะสบายกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ อ่าด่านเนี้ย Assassin จะสบายกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าแอดเนี่ยจะมี skill ป้องกันตัวเอง อ่า skill แรกของ Warlord นะครับ เป็นการ ไอ้นี่นะครับ เป็นการปล่อยลูกแก้วออกรอบๆ ถ้าเราเก็บลูกแก้วไม่หมดสังเกตว่าลูกแก้วจะ บินเข้าหา Warlord เอ้ยหา Slayer ใช่ไหมอ่า แล้วมันจะทำให้ อ่าบอสเนี่ยเข้าสู่ enrage นะครับ อ่า หรือว่าร่างร่างร่างโหดนั่นแหละนะครับ คือตรงเนี้ยจะมีข้อเสียถ้าเราไม่ไม่เก็บลูกแก้ว ของ วอเอ้ยของ Slayer ให้หมดนะครับ อ่า และตอนเก็บลูกแก้วเนี่ย มันจะทำให้เราเลือดลดด้วยนะ เราก็ต้องแบบฮิวไปด้วยนะครับ ผมถึงบอกไงว่าอ่าถ้ามีฮิวไปด้วยก็แบบก็จะดีนะครับสายฮิวอ่า skill แรกก็จะเป็นแบบนั้นนะ เป็นลูกแก้วชาร์จ enrage นะครับ ขยับบ่อยนะบอสตัวนี้ โอเค ยาวไปนะครับ ยาวไปโอ้ โอ้ยแดงทั้งจอ บอสก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสจะทำอะไร บอสจะปักดาบกลางอาณาเขต แล้วก็มันจะ ใช้ skill ท่าดาบฝนดาบนะครับ นี่นะครับ ใช้มาแล้ว ท่านี้นะครับเราต้องมี Warlord หรือใครสักคนเนี่ยคอย skill ช่วยเรานะครับ อ่า เพื่อที่จะได้ buff กันเวทเอยอมตะเอยอะไรเอยเพื่อที่จะไม่โดน อ่า skill ฝนดาบของ Warlord นะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะ สังเกตดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอธิบายตอนบอสมัน en แบบเข้าสู่ enrage นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่บอสจะชี้ดาบไปที่ใครคนหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนั้นน่ะบอสมันจะเข้าสู่การใช้ ultimate คือมันจะปาดดาบใส่รัวๆเลยนะอ่าถ้าใครมี skill ป้องกันอย่าง Assassin เนี่ยมีหมอกก็สามารถใช้หมอกป้องกันได้ หรือใครมีแบบ อ่าอย่างยกโล่ของ Warlord เนี้ยก็ได้นะครับ ก็คือแบบเหมือนเราง่ายๆเลยเหมือนเราโดนฟันรัวๆโดนแบบ Warlord เขาฟันรัวๆจึ๊ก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 อ่ะนะฮะแบบต่อเนื่องกันค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ อ่านี่มาอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ ลูกแก้ว Enrage ของ Warlord ที่จริงไม่เก็บก็ได้นะครับ หมายถึงตอนนี้ไม่เก็บก็ได้นะ เอาบอสให้ตายเลยก็ได้ ถ้า damage ถึง แต่ผมอยากให้บอสเข้า Enrage อยากอยากให้ดูนะครับว่า บอสเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนตอนที่มันจะไอ้นั่น ตอนที่มันจะ ฟาดดาบรัวๆนะครับ อ่ารอรอดูนะครับ รอดูนะ มันก็มั่วๆหน่อยผมเลย ให้ดูแบบ พยายามให้ดูจะจะอ่านี่เมื่อกี้นะครับ อ่ามันขึ้นตัวแดงแล้วก็ชี้ดาบใครโดนนะ อ่าเมื่อกี้ใครโดนไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลบ skill ตีทำความเสียหาย heal กันไปนะ แต่ว่าบอสจะตีแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น Warlord อ่า หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หมด skill คือมันจะวน loop เดิมนะครับ ถ้ามันยังไม่ตายมันก็จะเข้าสู่การโปรยฝนดาบ โอเค อ๋อทำไมต้องฟันมาทางนี้เนี่ย เออ มันเดินบ่อยนะไอ้ Warlord เนี่ย เฮ้ย Slayer เนี่ย พอๆกันกับ ไอ้นั่นเลย อ่า ฝนดาบมานะครับ ฝนดาบมา เนี่ยครับ เพื่อนเห็นไหมสังเกตดูว่าเพื่อนจะกางโล่กางฮิวให้เรานะครับผม อ่า นี่คือทีมเวิร์กที่ดี นะครับ นี่ผมก็อยู่ ผมผมลงเนี่ยสี่คนเป็น clan ของผมหมดเลยนะ อ่า Assassin เนี่ยสามารถยืนห่างๆเพื่อนแล้วก็ คือยืนอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอแค่มี skill หมอกนะครับ ก็รอดเหมือนกันนะ โอเค รอดู จึ๊ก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 บอสจะตายแล้ว บอสจะตายแล้ว บอสจะตายแล้ว เรียบร้อยนะครับ บอสชี้แง่แก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค บอส Slayer หรือบอสอ่า Dark ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ อ่า แต่ว่าคือบอสอ่ะ อ่า skill ไม่ยากแต่ ใช้ไม่ก็ใช้อะไรนะ ใช้ความเป็นทีมเวิร์กอ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ เยอะกว่า อ่า บอสตัวที่ผมสอนมา สอง ตัวแรกนะครับผม อ่า โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะ นะ ขอแหละนะ ถึงกับกราบกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย